ไก่ตัน ห้าสิบ บาท vs ห้าล้านบาท ห้าสิบแรกตั้งเข้าไปเรียบร้อยครับผมหกหมัดเป็นเรื่องของหกหมัดน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็เฮ้ยไอ้เหี้ย วี สี่ ไอ้สัตว์ห้าสิบบาทแต่แม่ง วี สี่ เฉยไอ้สปากิงไม่ขอแล้วมากเลยขอให้ได้ วี สี่ อีกรหัสละกันห้าสิบบาทไปกันได้ครับตุ๊บ ไม่ วี สี่ ครับผมนะ ไอ้เหี้ยอยากกรี๊ดมากครับผู้ชมสัตว์ห้าร้อยบาทเอ็งล่อดาบดำเลยล่ะน้องชาย สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนะเจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของ แมมมอส ดอท ช็อป ครับผมนะร้านขายรหัสเกมออนไลน์ก็คือพูดได้เลยว่าครั้งที่แล้วผมได้ทำการสุ่มเป็นเรื่องของไก่ตันห้าสิบบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นเรื่องของพาว วี สี่ ตึงๆหนึ่งรหัสนะครับผมนะแต่ว่า ครั้งนี้อลังการงานสร้างกว่าเดิมครับผมนะผมคิดคอนเทนต์ได้แบบ สดๆใหม่ๆเลยครับผมโดยการที่น้องๆบอกว่าพี่อยากให้แจกอีกนะครับเพราะว่าผมนั้นไม่ทันรหัสจริงๆครับผมนะวันนี้ผมเอาให้กรี๊ดครับผมนะมาปะทะไก่ตันกันดีกว่ากับเรื่องของไก่ตันห้าสิบบาท vs ห้าล้านบาทเป็นไงครับผมนะหยอกๆนะห้าสิบบาทนะครับ vs กับห้าร้อยบาทอันนี้นะมาดูกันว่าอันไหนเนี่ยส่งมาแล้วจะตึงกว่าหรือยังไงหรือจะกากกว่าหรือยังไงแต่ครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการสุ่มเป็นเรื่องของไก่ตันห้าสิบบาทไปเนี่ยพูดได้เลยว่ารหัสมันดีมากเลยนะแต่แต่ละรหัสนะครับผมนะคือคุ้มอะเงินแม่งแบบ ยี่สิบเอ็ม ขึ้นอะ สามสิบเอ็ม ขึ้นอะไม่มีต่ำกว่าสามสิบเลยนะไม่มีต่ำกว่าสามสิบล้านเงินม่วงนี่แม่งไม่ไม่มีต่ำกว่าสาม สามหมื่นเงินม่วงเลยนะครับและตอนเนี้ยสังเกตได้ว่าเงินของผมเนี่ยเหลืออยู่หกร้อยเจ็ดสิบนะครับเครดิตผมก็จะมาทำการสร้างลิงก์ซองอ่างเปาเลยนี่ครับผมนะอ่าแล้วเงินกูก็เหลืออยู่พันห้าพอดีแล้วเด็กก็มาร้องอยากอยากได้ไก่ตันกันครับผมนะโอเค copy ลิงก์มาเลยครับผมนะแล้วก็ทำการเติมเงินเลยครับผมมันเติมได้สองช่องทางนะธนาคารเชสลิฟกับซองอ่างเปาผมอะผมว่าอ่างเปามันง่ายสุดละนะครับผมนะเออเติมเข้าไปชึบเนี่ยพอวางปุ๊บแม่งเด้งเลย อ่าเราดูเลยเห็นไหม ยังแม่งเด้งอย่างนี้เลย สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมนะตอนนี้ที่ผมมีอยู่ไปเหมือนเดิมเลยครับสินค้าจ้ะผมสุ่มไก่ตันเป็นเรื่องของนี่เลยห้าสิบบาทครับผมนะเออห้าสิบบาทหนึ่งรหัสโป้งแค่นี้พอหนึ่งรหัสแล้วคือรู้เรื่องนะผมนะอ่า หนึ่งรหัสแล้วคือพอเลยรู้เรื่องเลยไม่ขออะไรมากห้าสิบบาทที่เราใส่เข้าไปนี่ครับผมนะมาครับผมนะห้าสิบบาท vs ห้าร้อยห้าสิบแรกตั้งเข้าไปเรียบร้อยครับผมหกหมัดเป็นเรื่องของหกหมัดน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็เฮ้ยไอ้เหี้ย วี สี่ ไอ้สัตว์ห้าสิบบาทแต่แม่ง วี สี่ เฉยโอ้โห เงินแม่งเจ็ดสิบเก้าล้านครับผมนะเออแฟลชเมนเงินม่วงอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านนะครับผมนะไอเต็มหมูดับคู่ดับคู่แบบโคตรตึงครับผมนะโคตรตึงชีวิตกึ่งออฟเยครับผมนะนี่ครับผมฮาคิราชันมาแล้วก็เป็นเรื่องของเคียว เคียวแต่ไม่มีกีตาร์นะครับผมนะเออกีตาร์ไม่มีนะครับผมแต่ว่าตึงไงประเด็นคือผลไม้ปีศาจเยอะนะครับแต่ไม่มีผลแดงแค่นั้นเองนะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของนี่เลยผลน้ำแข็งตื่นซะด้วยสินะตัวเธอนะครับเดี๋ยวเราทำการแปลงร่างก่อนเลยดีกว่าว่ายาตึงชิงกระบึงออฟเยหรือเปล่านี่กูมุดไปเลยจ้าโอ้โหโคตรตึงครับผมนะมาดู tier กันดีกว่านะครับผมนะความจริงมันสามารถที่ไปเช็ค tier เช็คฟันเฟืองอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมไปไปศึกษาตรงนั้นมาไม่ต้องห่วงครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแปลงร่างหรือน้องๆอยากให้แปลงร่างโชว์อันไหนดีกว่านะครับผมก็บอกได้นะโอ้เกะขึ้นช้าอย่างนี้รับรอง tier หนึ่งแน่ๆวัยรุ่นนะครับผมนะเอาง่ายๆถ้าหากว่าแม่งแบบว่าสามารถที่จะเอ่อหายตัวได้นะแม่งก็คือ tier สิบนะผมแต่ครั้งที่แล้วกูได้มนุษย์ไปแล้วอ่ะคือกูขอไม่ไม่อยากได้มนุษย์เลยเอาตรงนะเอาตรงไอ้เผ่ามนุษย์เนี่ยคือกูได้เกลื่อนละนะครับผมนะกูอยากได้แบบเงือกอย่างเงี้ยกูนอย่างเงี้ยถามว่ากูหนึ่งไม้ส่วนใหญ่ที่เห็นแม่งเล่นกันนะพีพีแม่งก็เงือกแหละเงือกแม่งคือโนหนึ่งอ่ะสำหรับผมอะเงือกแม่งคือโนหนึ่งจริงครับผมนะไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะเงือกได้นะผมหรือว่ามีเผ่าที่ชนะเงือกได้เมนซีเมนซีเออมิงนะมิงก็เร็วจัดเลยไงเร็วเกินเลยไงแปลงร่างซะนะ และแล้วก็สามารถที่จะแปลงร่างได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดิ เอออย่างนี้คือถือว่าตึงครับผมนะอ่าห้าสิบบาทได้เป็นเรื่องของเผ่ามนุษย์ วี สี่ แล้วก็ tier สิบด้วยครับผมลองบิงดู skill ปั๊บกูหายเฮ้ยไอ้เหี้ยกูหายตัวได้ครับผมนะอย่างตึงเลยใช่ไหมดักตึงครับผมนะเออนี่ดูดิเออ item เอา item เท่ๆหน่อยเคียวหน่อยนี่เอา item นี่ เชี่ยโคตรตึงชีวิตดักตึงออฟเย่เย้เก้เต้จัดเลยวัยรุ่นครับผมนะเออหูดูดิแต่ว่ายังไงแม่งก็คือไม่สู้ดาบคู่อยู่ดีวะว่าดาบถ้าเรื่องของ combo ไงก็คือดาบคู่เนาะเคียวมันก็คอมได้เล่นได้แต่ดาบคู่แม่งคือแบบสุบเข้ามาครับผมฟรีเข้ามาชุมชุมโจโบ๊ะเข้ามาโอ้โหมันตึงอะนะครับผมนะ ง่ายๆนะครับผมโอ้โหใครได้ไปยินดีเลยเนาะรหัสนี้นะง่ายๆคือลงรหัสแจกเหมือนเดิมนะครับผมนะรหัสนี้คุ้มไหมคอมเมนต์บอกหน่อยห้าสิบบาทเผา วี สี่ มนุษย์นะกูอยากได้เงือกบ้างว่ะไอ้เหี้ยนะครับผมนะไปรหัสต่อไปดีกว่าไปไปเริ่มมาแล้วเหมือนเดิมเลยจะที่รักจ๋าครับผมรอบนี้เป็นสุ่มกระดานเผา วี สี่ เค สิบ ห้าร้อยบาทครับผมนะเออวัดใจกันดูซิว่าจะตึงขนาดไหนครับผมนะไม่ขออะไรมากนะครับผมนะขอแค่ว่ารหัสตึงๆหนึ่งรหัสแค่นั้นได้ไหมครับผมเออแค่นี้แหละและนี่เป็นเรื่องของรหัสห้าร้อยบาทมาดูกันครับผมโบ้เข้ามาครับผมนะเป็นเรื่องของสกายเปียเออมัน tier สิบอยู่แล้วเนาะอ่าแล้วก็ดาบคู่อ่าโหดาบคู่ตึงๆมาแล้วก็เป็นเรื่องของไฟตื่นไหมฟีอาหิ่งห้อยอัคคีมาโอ้ไฟตื่นนะครับผมแล้วก็ตูมเสาอัคคีมาแล้วก็มาอัคคีมาครับผมนะอ่ะเงินเขียวครับผมนะเงินม่วงเยอะมากครับเงินเขียวสี่สิบสองล้านเงินม่วงครับผม fragment อยู่ที่หนึ่งแสนล้านเลยนะครับผมแล้วก็มีดาบคู่ด้วยนะครับผมนะอ่าแล้วหุ้ยผมได้มอสด้วยครับผมแล้วก็เป็นกราฟิตี้นะครับผมนะ ห้าร้อยบาทรหัสนี้นะครับผมนะผมมองว่าอ่าที่ที่ที่ผมให้นะใช้ได้นะครับผมนะเอออยู่ในสเกลนี้นะอยู่ในสเกลที่ใช้ได้อยู่นะครับผมนะเออแล้วกูก็ต้องตีมอนที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยมอนแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยครับผมนะกูจะไปแปลงร่างโชว์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการแปลงร่างก่อนแล้วกันนะครับผมนะ และแล้วก็สามารถที่จะแปลงร่างได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้คือสิบล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับผมนะไม่อยากผมฟรีเข้ามาเออลอยไปดิ ลอยไปดิไปรุ่นนี่กูปล่อยนะนี่กูปล่อยเมาส์นะนี่กูปล่อยเมาส์นี่ลอยเองนะลอยเองไปเองนะครับผมนะเป็นขนาดไหนครับผมนะเออลอยเองนะนี่เห็นปะ ลอยได้สหายรอแป๊บครับผมนะเออนี่ ว้าถือว่าตึงไหมครับผมนะมันก็เต็มสิบเอาไปเจ็ดนะครับผมนะรหัสนี้ห้าร้อยบาทนะเออคือมันเป็นสุ่มอะนะถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมนะเออเฮ้ยซีโรลาบซีโรลาบต่อกูซีโรลาบต่อกูครับอ่าซีโรลาบต่อกูแล้วนี่คือความเจ๋งของเผ่าสกายโปเลยครับผมเห็นไหมดูมันซีโรลาบให้ต่อเลยไปเรื่องสองรหัสผ่านไปไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้มานี่เลยจ้าห้าสิบบาทจ้าครับผมและนี่ก็คือเป็นเรื่องของห้าสิบบาทนะครับผมนะรอบที่สองอ่า มาดูกันหูรอบแรกนี่ วี สี่ tier สิบนะไอ้ซับกิ้งไม่ขอแล้วมากเลยขอให้ได้ วี สี่ อีกรหัสละกันห้าสิบบาทอ้าวเฮ้ยผิดด้านหรอก <laughs> ฉันไม่ขออะไรแกมากฉันขอแค่ วี สี่ ได้ไหมถ้าแกให้ฉันได้ไปกันได้ครับ ไม่ วี สี่ ครับผมนะทำไมเองไม่ให้ วี สี่ ฉันวะเกือบแดกแมวแล้วครับผมล่าสุด <laughs> มีหกหมัดแล้วก็มีเป็นเรื่องของอู้นโปเลียนครับผม ปู นะครับผมนะแล้วก็อู้ผลผลหิมะผลหิมะของโมเน่โมเน่อะเงินเงินเงินเขียวยี่สิบเก้าล้านเงินม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับผมเอาดาบคู่มีไม่ใช้วะดาบคู่เคียวมาเออกีตาร์มีก็ใช้ไปสิวัยรุ่นนะครับผมนะอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องของอู้ผลโมจิกับผลเงาด้วยนะครับผมผลมันโกรด้วยครับผมผลสายฟ้าด้วยนะครับผมนะผลพระอ่ะก็คือต้องมีผลพระนะผลพระเนี่ยคือต้องมีทุกซีซั่นนี่ถือว่าตึงถามว่าทำ วี สี่ ได้ไหมอ่ะมีหมวกแอดมินอยู่แล้วก็กระจกพร้อมทำ วี สี่ เลยนะอันนี้โอเคแบบว่าโจทย์จริงๆคือไม่ใช่เผ่า วี สี่ ห้าสิบบาทมันก็ต้องมีกันบ้างนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับมันต้องมีกันบ้างที่จะได้ วี สี่ บ้างไม่ได้ วี สี่ บ้างนะครับผมนะอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าสัจธรรมความจริงครับผมนะหรือว่าพูดตรงๆความเกลือเองคิดว่าคุ้มป่าวะฮะถ้าคิดว่าคุ้มเองบอกสิว่าคุ้มผลหิมะแซดไปวีสมโอ้โหแล้วผล X อะบูย X โคตรโหดเซียวีสมโอ้โหคอร์โดโซกัส F อะบูโอ้แล้วไม่มีใครเอาง่ายๆถ้ากูใช้ F เนี่ยไม่มีใครโจมตีกูได้เห็นปะมันลอยขึ้นไปได้ลอยขึ้นไปข้างบนได้ ลงก็ได้ลงข้างล่างก็ได้หรือถ้าหากว่า V ก็คือทอร์โดเซคาเต้ ยัดกับยัดโลกีครับผมกูจมน้ำกูจมน้ำกูจมน้ำกูจะตายครับผมนะยัดหน้าไปเด้ สกิลบอลเข้ามายิงตกน้ำไปยัดหน้าไปรุ่มโอ้โหโหดมากนะครับผมนะเออถือว่าตึงไหมก็มันมันคุ้มอ่ะมันมันยังมันยังสำหรับผมในสเกลเนี้ยคือยังคุ้มอยู่นะต่อให้ไม่ วี สี่ นะเพราะว่ามันก็พร้อมทำ วี สี่ อยู่ดีเป็นเผ่ามนุษย์ใช่ไหมเออเงินม่วงมันเยอะอย่างเงี้ยมันคุ้มนะของแดงมีก็ถือว่าได้ใจไปนะครับผมถือว่าได้ใจไปโอเคไปต่อไปรหัสที่สี่ ห้าร้อยบาทวัดใจกันดีกว่ามาครับผมนะห้าร้อยครับผมอันนี้อีกหนึ่งดอกซิงดิบองเข้าไปครับผมนะโอเค มาอันนี้ผมขออนุญาตไปรหัสสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ point ไว้ใน part หน้าเผื่อสุ่มไก่คิงไก่อะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่ามีคนอยากให้ผมสุ่มไก่คิงอีกนะครับผมแต่ก็จะจัดให้นะครับผมนะเรื่องของรหัสหลักก็คือไม่ต้องห่วงผมก็เดี๋ยวกลับมาจัด เฮ้ยอยากกรี๊ดมากครับผู้ชมสัตว์แต่แมวอยู่ด้วยไงไม่กล้ากรี๊ดกลัวหูมันแตกไงเฮ้ยห้าร้อยบาทเอ็งล่อดาบดำเลยล่ะน้องชายกูมาสายฟ้าเฮียโอ้โหเงินม่วงอย่างน้อยอะแล้วเวลไม่ตันด้วยไงประเด็นอะแต่เงินเขียวเยอะไงนะครับผมนะ item โอ้โหดาบไม่มีดาบคู่แต่มึงมีดาบเขียวเหรอมีโยรุเหรอโอ้มีสามดาบอีกนะครับผมนะแล้วไม่มีกีตาร์ด้วยเชี่ยแล้วผลแดงไม่มีด้วยนะครับผมนะแต่ห้าร้อยบาทไม่ขออะไรมึงมากนะครับผมนะดาบดำมาครบไหมโอ้โหอือต้องอย่างนี้ดิวะจัดไปตุ้มโอ้โหพุ่งด้วยถ้าทำเป็นโยรุขาวรู้เรื่องเลยตุ้มโอ้โหเยี่ยสมาชเข้าไปครับผมนะพาสลอต้าเข้าไปอาประตูวาเปิดเฉยนะครับผมโหเนี่ยที่อย่างสุดท่านผู้ชมเอาจริงนะครับแต่ลองแปลงร่างกันเฮ้ยรหัสนี้คุ้มปะวะอยากรู้คุ้มไหมอย่างเงี้ยอย่างงี้คุ้มไหมเนี่ยอ่ะอยากรู้นะตอบพิมพ์พิมพ์บอกหน่อยแล้วกันเฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันคงไม่เอาเราหรอกมั้งใช่ไหมมันคงไม่เอาเราหรอกถ้าเอาเรามันก็ตีอ่าแปลว่ามันเล่นครับผมนะมันอยากเล่นกับกูไงกูรู้แค่นี้แหละครับผมนะโอเค อยากเล่นกับกูเหรอจ๊ะอยากเล่นกับกูเหรอจ๊ะวัยรุ่นชเวดากองชิกิ้วหุ้ยแม่งเหมือนจะเปิดไม่หมดอือเรียบร้อยจังหวะนี้ครับผมนะยัดหน้าไปเอาดีครับผมนะอืออือมึง วี สี่เหรอวัยรุ่นโอ้โหแม่งอึดวะอึดวะวัยรุ่นครับผมนะกูก็แปลงร่างได้เอาดิกู วี สิบเหมือนกันไอสัตว์เอาดิเอาดิพายุว่ะไอสัตว์มา ชิงกระบองเจอกันหน่อยวัยรุ่น ชิงกระบองเจอกันหน่อยวัยรุ่นเจอกันหน่อยวัยรุ่นยัดหน้าไปวัยรุ่นโอ้โหมันจะจะจะควงกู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 หลบกูหลบกูหลบก่อน จะควงกูเหรอจะควงกูเหรอวัยรุ่นครับ จะควงกูเหรอวัยรุ่นครับหืมจะควงกูเหรอวัยรุ่นครับ หืมจะควงกูเหรอหืม วีไปดิครับผมวีเกือบโดนเกือบโดนมึงเกือบโดนครับผมนะแซดไปอ้าวอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิครับเรียบร้อยดิครับเรียบร้อยดิครับไม่ไม่โดนว่ะท่านผู้ชม ยัดไม่โดนครับผมไม่เป็นไรครับบุ๊บเข้าไป โอเคไอซ์เบิร์กไปครับผมนะ F สไลด์มาก่อนนี่สไลด์หนอนสไลด์แอบเนียนสไลด์แอบเนียนครับผมนะ แล้วก็วิ่งมากดแซดไปก่อนเบาๆวู้ฮู้ แล้วก็ยัดไปไปรุ่นยิงกระบองชีวิตแล้วก็อัพเย่เย่เบบี เออนั่นแหละนั่นแหละวัยรุ่นนั่นแหละวัยรุ่นครับผมอืมนั่นแหละนั่นแหละวัยรุ่นนั่นแหละวัยรุ่น ยังสู้ยังอยากสู้กับกูเหรอวัยรุ่นครับยังอยากสู้กูเหรอ รอรอรอเฮ้ยเฮ้ยคุณลุมหมดว่ะหมดว่ะ จุ๊บอันแน่อุ้ยแข็งไหมครับแข็งไหมครับไปรุ่นครับแข็งไหมครับไปรุ่นครับ แข็งไหมครับไปรุ่นครับหืมแข็งไหมครับไปรุ่นครับแข็งไหมครับไปรุ่นครับอาจจะสู้นานนิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยเก่งไง นี่แต่ก็ครับนึกว่าจะแพ้ตอนแรกแล้วผมอะเออนึกว่าจะไม่รอดละถามว่าคุ้มไหมห้าร้อยบาทสำหรับผมนะมองว่าโคตรคุ้มนะครับต่อให้ของไม่ครบเราก็ไปหาเองได้นะครับผมนะเออหูยได้แบบขยะเปียกมาท่านผู้ชมผลทรายอ่ะคุณเออได้ผลทรายมาคุณนะครับก็เอาง่ายๆนะครับผมคอมเมนต์บอกหน่อยนะระหว่างห้าสิบบาทหรือห้าร้อยอันไหนตึงกว่าแต่สุดแล้วแต่นะครับผมนะไอ้สี่รหัสที่ผมสุ่มมาผมก็ทำการแจกทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าเนี่ยมันก็คือ tier สิบเหมือนกันนะครับผมนะเออคือ tier สิบแม่งมีอยู่สามรหัสที่ได้มานะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นหิมะที่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไปทำ วี สี่ ได้นะครับเล่นได้นะครับเออสิ่งสำคัญขอขอบคุณมากๆจริงๆนะที่รับดูจบขอคนละไลค์ถ้าสนใจนะอยากจะส่งเป็นเรื่องของไก่ตันห้าสิบบาทห้าร้อยบาทเนี่ยอย่างที่ผมส่งมาก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะอ่าขอบคุณมากครับบ๊ายบาย